ผมจำได้ครับคล้ายคลับคลาว่ารับปากจะตอบคำถามให้เพื่อนๆท่านหนึ่งที่ถามผมไว้ใต้ คอมเมนต์คลิปวิดีโอนานแล้วล่ะครับเพื่อนๆมันมีหลายเรื่องที่ต้องให้ทำอะเนาะมันก็เลยทำให้เราลืม เรื่องที่จะตอบและเรื่องที่รับปากกับเพื่อนๆไว้ครับถามว่าปุ๋ยที่เราเข้าใจตามหลักวิชาการที่มันตกค้างอยู่ในดินน่ะ มันเคลื่อนที่อย่างไรแล้วเราจะเอามันออกมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เมื่อเราเข้าใจเหตุผลถึง ลักษณะการทำงานของมันเนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ จังหวะของการใช้งานปุ๋ยที่เราจะเอามาใส่ในนาข้าวในยามที่จำเป็น และในยามที่ไม่จำเป็น เราก็จะได้ละลดเลิก การพิจารณา สิ่งที่เรา ทำตามความเชื่อเรามาในอดีตกลับมาพูดถึงเรื่องของโพแทสเซียมนิดหนึ่ง ทำไมถึง ไม่พูดถึงไนโตรเจน ทำไมถึงไม่พูดถึงฟอสเฟต ทำไมถึงพูดแต่โพแทสเซียมเพราะ โพแทสเซียม เป็นธาตุอาหารหลักที่พืชใช้มากไม่แพ้ไนโตรเจน มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมต้องพูดถึง ไนโตรเจน และโพแทสเซียมบ่อยและถี่มากกว่าธาตุตัวอื่นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ธาตุตัวอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงไม่มีความสำคัญและไม่มีความจำเป็นนะครับเพื่อนๆไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ เพื่อนๆเคยได้ยินตามหลักวิชาการที่บอกว่าปริมาณโพแทสเซียมในดินน่ะมันมีเยอะแล้วเราไม่จำเป็นต้องเติมเคยได้ยินเรื่องพวกนี้ ผ่านหูผ่านตามา พอสังเขปอยู่ใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนๆเคยมีคำถามอยู่ในใจตัวเองไหมครับว่า ก็ในเมื่อ เขาออกมาให้ความรู้เราว่าในดินมันมีเยอะอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องเติมทำไมเขาไม่บอกเราว่า ไอ้รูปที่มันอยู่น่ะมันอยู่ในรูปของผลึกเกลือ มันอยู่ในรูปของผลึกซัลเฟต หรือมันอยู่ในรูปของแข็ง ที่ ละลายน้ำได้ยากละลายน้ำได้ช้า ปลดปล่อยได้น้อยได้ช้า ศัพท์บัญญัติที่ผมจะใช้พูดในคลิปวิดีโอนี้มันจะมีอยู่คำหนึ่งเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจกับคำคำนี้ให้ดีเลยนะครับ คือประจุไอออน ไอ้ประจุไอออนเนี่ยมันมีผลสำคัญ กับการปลดปล่อยอนุภาคของแร่ธาตุที่อยู่ในดิน แล้วก็น้ำ แล้วก็ รากข้าว ก่อนจะเข้าถึงเนื้อหาของการปลดปล่อย ว่ามันปลดปล่อยได้อย่างไรเนี่ยเพื่อนๆวันนี้ เพื่อนๆเข้าใจ กลไก ระบบการดูดซับสารอาหาร ของรากข้าวได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ ถ้ายังคลุมเครือยังรู้แบบคลุมเครือ ลองฟังสักนิดดีไหมครับ ถ้าเพื่อนๆมองภาพไม่ออกว่ารากข้าวมันดูดซับสารอาหารได้แบบไหนนะ หลับตานึกภาพตามผมนะ ผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นเลย ว่ามันเป็นแบบนี้ รากข้าวเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนฟุตวาล์วครับเพื่อนๆฟุตวาล์วของปั๊มน้ำ มันก็จะดูดน้ำขึ้น นะ มันจะดูดน้ำขึ้นได้จากกลไก ของกระบวนการทำงานของพวกกลุ่มปั๊มโปรตอนที่ มันทำให้เกิดแรงดันภายในระบบครับเพื่อนๆมันก็ทำให้เกิดความต่างศักย์ ในแต่ละส่วน ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของประจุไอออนและมันก็เลยทำให้ แร่ธาตุสารอาหารน้ำ เดินทางเข้าสู่ระบบรากได้ ด้วยท่อดูดตัวนี้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือรากฝอยของข้าวนั่นเองครับ เวลามันดูดเนี่ยเพื่อนๆจินตนาการภาพนะครับ สมมุติว่าเราใส่ปุ๋ยลงไปปุ้มเนี่ย อันนี้รากใช่ไหมครับแล้วเราโยนปุ๋ยลงไปเลยฟึ่ม ตรงนี้จะมีค่าความเข้มข้นของสารละลาย สูง ค่อยๆฟังดีๆนะครับ บริเวณรากเนี่ยมันจะมีค่าความเข้มข้นของสารละลายสูงไม่ว่าจะเป็น N ไม่ว่าจะเป็น P ไม่ว่าจะเป็น K หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ โปรตีน ชนิดต่างๆจะเข้มข้นสูงมากเลย แต่ด้วยกลไกการทำงานของราก ข้าวครับเพื่อนๆเขาจะดูดน้ำขึ้นไปสังเคราะห์แสงคายน้ำใช่ไหมครับคายน้ำแล้วก็เปลี่ยนเป็นกลูโคสใช่ไหมครับพอเปลี่ยนเป็นกลูโคสยังเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาไปเปลี่ยนเป็นซูโคสพอเปลี่ยนเป็นซูโคส ก็ส่งกลับไปยังส่วนต่างๆของระบบเซลล์ ต้น ใบ ผล มันจะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ครับเพื่อนๆทีนี้เวลามันดูดขึ้นเนี่ยตรงรากเนี่ยครับพอเวลามันดูดขึ้นดูดขึ้นดูดขึ้นตรงนี้ เนี่ยเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ามันมีความเข้มข้นของสารละลายสูง พอเวลามันดูดขึ้นดูดขึ้นดูดขึ้นตรงนี้มันจะเกิด ความเจือจาง ของสภาวะความเข้มข้นของสารละลาย พอสารละลายบริเวณรากเจือจาง มันจะเกิดความต่างศักย์ ของ จุดอื่นที่มีความเข้มข้นสูง ทีนี้ เวลารากข้าวเราอ่ะมันดูดตลอดนะเพื่อนๆนะมันดูดตลอด มันดูดตลอดพอมันดูดคายดูดคายดูดตลอด ไอ้ความต่างศักย์ มันก็เลยทำให้ธาตุ ความเข้มข้นของสารละลายที่ยังไม่ตกผลึก มันเคลื่อนที่เข้าหา จุดที่มีความเข้มข้นของสารละลายต่ำ นั่นก็คือบริเวณราก นี่คือการเคลื่อนที่ของ ธาตุ วันนี้จะพูดถึงเฉพาะ ธาตุโพแทสเซียมนะเพื่อนๆนะว่ามันเคลื่อนที่แบบนี้ พอมันจางมันก็จะดึงเอา ไอ้ที่มันมีความเข้มข้นสูงไหลลงมาสู่ความเข้มข้นต่ำ นี่คือลักษณะการเคลื่อนที่ของ ธาตุโพแทสเซียม เข้าสู่ราก เราเคยเข้าใจว่า เมื่อโพแทสเซียมเข้าสู่ลำต้นแล้วเนี่ยมันก็จะไปใช้ยังกระบวนการผลิตเนื้อเยื่อผลิตเซลล์เวลามันเอาธาตุประกอบทั้งหมดทั้ง NPK มันจะมากจะน้อยแล้วแต่สัดส่วนของมันที่มันดึงขึ้นไปได้นะครับเพื่อนๆมันก็จะเอาไปผลิต ให้ได้กลูโคสขึ้นมาก่อน พอผลิตได้กลูโคสขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ย ก่อนที่มันจะส่งไปยังส่วนต่างๆเนี่ยครับเพื่อนๆมันต้องเอาไปเปลี่ยนเป็นซูโครสก่อน พอมันเปลี่ยนเป็นซูโครสเสร็จปุ๊บเนี่ย มันถึงจะส่งไปยังส่วนต่างๆของระบบเซลล์ เนื้อเยื่อส่วนสำคัญต่างๆของเอนไซม์ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆที่เราเห็นว่ามันสามารถเคลื่อนที่ไปได้เนี่ย มันไปได้ในรูปแบบของซูโครสครับ เปลี่ยนจากกลูโคสมาเป็นซูโครสแล้วเอาซูโครสเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นผลเป็นใบเป็นทุกอย่างที่มันจำเป็นต้องใช้ นะครับ วันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็น ลึกมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับเมื่อวาน ที่เป็นคลิปเก่าๆของผมอ่ะผม จะไม่เจาะลงไปลึกมากเพราะถ้าเจาะลงไปลึกมากเพื่อนๆจะมึน แล้วก็จะไม่เข้าใจหรอกแล้วก็จะตั้งคำถามให้กับตัวเองว่าทำไมกูต้องมาฟังเรื่องพวกนี้ กูจะปลูกข้าวกูไม่ได้มาเรียนทฤษฎีเกษตร เพื่อนๆแล้วถ้าเพื่อนๆไม่รู้เรื่องพวกนี้ ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมล่ะที่คุณจะต้องถูกใครต่อใครหลอกคุณอีกไม่รู้จะกี่ปีอ่ะ จริงปะแล้ววันนี้ถ้าคุณรู้เนี่ย ใครเขาจะมาโต้แย้งใครเขาจะมาซับขาหลอกคุณได้อีกไหมล่ะ จริงปะล่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะรู้ไว้ใช่ว่าเพื่อนๆใช้บาแบกหาม นะ มันไม่นักหรอก แค่เสียเวลานิดนึงฟังหน่อยแค่นั้นแหละเพื่อนๆเอาละเมื่อเรารู้ว่า ไอ้ มันพยายามเอาทุกองค์ประกอบของธาตุขึ้นไปเสร็จปุ๊บมันก็เอาไปผ่านกระบวนการจากโรงงานที่มันต้องมีวัตถุดิบที่ครบเนี่ย แล้วมาเปลี่ยนเป็นซูโครสเนี่ยจากกลูโคสเป็นซูโครสเนี่ยเสร็จปุ๊บแล้วไอ้ซูโครสเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ยังไงมันต้องอาศัยโพแทสเซียมเป็นตัวเคลื่อนย้ายในต้นพืช เขาถึงพูดเสมอเลยไงครับเพื่อนๆว่าโพแทสเซียม ไม่เดินทางในดินแต่เดินทางในต้นพืชได้ เพราะ เราจะใช้โพแทสเซียม เคลื่อนที่ซูโครส ไปยังส่วนต่างๆของ ต้นข้าวเราไงครับ วัฏจักรคร่าวๆแบบนี้เพื่อนๆพอจะมองออกแล้วใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้ ย้อนกลับมาถึงเรื่องที่เรา กันน้ำเลย แล้ว บางคนก็ยังเข้าใจผิดกับ เรื่องกลไกการเคลื่อนที่กลไกการ เป็นผลึกและกลไกการแตกตัวของธาตุที่มันตกค้างที่บอกว่าสายวันนั้นมันเอามาใช้ไม่ทันสายวันนี้มันเอามาใช้ไม่ทันนะครับ แท้จริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ เพื่อนๆมันมีข้อแม้อยู่2เรื่อง เรื่องแรกก็คือสภาพดิน นะครับ เรื่องที่2ก็คือสภาพเวลา สภาพดินกับเวลา มีผลการเคลื่อนที่ของ ธาตุกลุ่มพวกนี้ครับกลุ่มโพแทสเซียมนะใจความของสิ่งที่เป็นคำถามของเพื่อนๆที่ฝากไว้ตั้งนานแล้วแหละโอเคอาจารย์ ผมพอจะเข้าใจแล้วแหละว่า ถ้าโพแทสเซียมมันอยู่ในรูปของสารละลาย มันยังไม่เป็นตะกอนสารละลายก็คืออยู่ในรูปเสมือนน้ำ แต่มันมีความเข้มข้นของสภาวะ ของสารละลายสูง อันนี้เรารู้แล้วว่ามันอยู่ในรูปของ NPK ที่มันอยู่ในรูปของน้ำแล้วล่ะ พอเข้าใจ ละ แต่ไอตัวที่มันเป็นตะกอนล่ะไอตัวที่มันตกผลึกล่ะ เราจะเอามันมาใช้ได้ยังไง ทั้งที่เขาก็บอกว่า มันมีเยอะแต่มันเอามาใช้ไม่ได้เนี่ย แล้วเราจะเอามันมาใช้ได้ยังไง เอาจริงๆถ้าโดยธรรมชาตินะ อยู่ในสภาพอุดมสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆมันจะมีอยู่2ตัว ที่ทำหน้าที่ ในการ เอาโพแทสเซียมที่มันเป็นผลึกที่มันตกค้างอยู่ในดินออกมาครับ ตัวแรกก็คือ น้ำ ตัวที่2ก็คือ จุลินทรีย์ครับ น้ำกับจุลินทรีย์จะเป็นตัว ทำละลาย โพแทสเซียมที่มันเป็นผลึก ให้กลับมาอยู่ในรูปของเหลวอีกทีนึง ไม่ได้อยู่ในรูปของผลึกเกลือ เราจะอาศัย2กลไกนี้แต่ไอ้2กลไกนี้เห็นไหมครับเริ่มลึกอีกแล้ว ไอ้2กลไกนี้ มันจะมีตัวกลางอยู่ตัวหนึ่ง ที่ผมบอกว่าซับนี้คุณจะต้องจำให้ดีนั่นคือ ประจุไอออน ประจุไอออนมีทั้งประจุบวกและประจุลบนะครับเพื่อนๆ เข้าใจนะ ประจุไอออนมีทั้งบวกทั้งลบนะครับ น้ำเนี่ย ค่า pH แต่ละค่าครับเพื่อนๆมันมีจำนวนของประจุไอออนที่ไม่เท่ากัน แล้วไอตัวประจุไอออนนี่แหละครับเพื่อนๆมันคือตัวการสำคัญเลยที่ เราเอาไปกระเทาะกระแทก ย่อยสลาย ความเป็นผลึกของ โพแทสเซียม ที่มันเป็นผลึกในดิน นี่คือกลไกหนึ่ง ที่มีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กับ pH ของน้ำ กับ การทำละลายผลึก โพแทสเซียมแต่มันมีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนั้นก็คือ จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ทำหน้าที่อะไรครับเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆ ตัวจุลินทรีย์ก็มีประจุไอออน แล้วเวลาจุลินทรีย์มันเคลื่อนที่นะครับเพื่อนๆมันเดินเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปยังสวนต่างๆเนี่ย มันอาจจะไปสัมผัส กับ ตัวของผลึกโพแทสเซียม นะเคลื่อนที่ไปสัมผัสปึ้งปุ๊บ ด้วยการแลกเปลี่ยนประจุความต่างศักย์ของประจุเกิดการแลกเปลี่ยนกัน ทำให้ประจุของธาตุโพแทสเซียม สลายหรือแตกตัวพอแตกตัวเสร็จปุ๊บก็ไปจับ กับตัวของ จุลินทรีย์ พอไปจับกับตัวของจุลินทรีย์พอจุลินทรีย์เคลื่อนที่กระดึบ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 ไปเรื่อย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  และ ช่วงจังหวะนั้นบังเอิญ ไปอยู่ใกล้กับรัศมีของแรงดึงของ ราก ข้าวที่กำลังสูบน้ำขึ้นสู่ลำต้น มันก็เป็นจังหวะที่แมทมากกับการที่ข้าวดูดเอาโพแทสเซียมที่ติดอยู่กับตัวจุลินทรีย์ขึ้นไป นี่คือกลไกการเคลื่อนที่และก็เป็นกลไกการสลาย โพแทสเซียมที่เป็นผลึกเกลือ องค์ประกอบตัวกลางที่สำคัญ ถ้าพูดกันทางภาษาเคมีก็คือประจุไอออน คือตัวการสำคัญที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนดึงผลัก ฉุดลากกระชากดึง สิ่งต่างๆให้ เป็นมวลรวมที่ล่องลอยเป็นอิสระโดยที่ไม่ได้ถูกยึดหรือถูกตรึงอยู่กับที่ พอจะเข้าใจภาพนี้ไหมครับ ผลรวมของเรื่องพวกนี้นะครับเพื่อนๆผมก็รู้ถึง เหตุผลนี้อยู่แก่ใจดีครับเพื่อนๆมันจึงทำให้ ทุกวันนี้มันจึงเป็นกุศโลบายที่ผมพยายามทำให้ทุกคนเห็น ว่าการปรับโครงสร้างดินมันสำคัญกับ การทำนาข้าวเราอย่างไร การเติมสิ่งดีๆลงไปในดินมันสำคัญกับนาข้าวเราอย่างไร และ เรื่องหนึ่งเนี่ยที่ผมขอพูดนิดนึงนะบางทีมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ก็คือบางคนยังไม่เข้าใจเลยนะว่าใส่กลูโคสเนี่ยใส่เพื่ออะไรในเวลาเราเอาใส่ลงไปในดินเนี่ย ใส่กลูโคสไม่ได้ใส่เพื่อบำรุงดินนะครับเพื่อนๆ เวลาเอากลูโคสพ่นลงไปในดินมันคือการเอากลูโคสไปเพิ่มชีวิตในดินให้มันมากขึ้น พอมากขึ้นเราก็อนุมานได้ว่าจำนวนของประจุไอออนมันก็จะมากขึ้น ความต่างศักย์ความมากของจำนวนประจุไอออนก็มากขึ้นพอมันมากขึ้น ความเป็นอิสระของธาตุที่มันถูกยึดตึงอยู่ในดินน่ะมันก็จะง่ายขึ้น พอมันง่ายขึ้น ความต้องการของข้าวเราอ่ะ มันก็จะแมท พอมันแมทมันได้ ไม่ขัดแล้วก็ไม่เกิน มันก็จะทำให้ต้นข้าวเราเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่เราไม่ต้องกระหน่ำเอาปุ๋ยเคมีลงมาใส่อย่างไม่เป็นเหตุเป็นผลคลิปหนึ่งผมเคยพูดไว้ครับเพื่อนๆว่าเรารู้ถึงจุดแข็งของเราว่าเรามีสมบัติเก่าอ่ะสะสมตกค้าง ในดินอยู่ในดินน่ะเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย แต่เราก็ควรจะรู้ด้วยว่า เราจะเอามันออกมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรเราต้องพยายามศึกษาว่าเราอ่ะจะเอามันกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรโดยที่เราไม่ต้องคิดเสมอคิดอย่างเดียวว่า ถมปุ๋ยโพแทสเซียมกลับเข้าไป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 อย่างนี้ครับ มันก็ยิ่งกลายเป็นผลึกเกลือมากขึ้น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 ไม่ว่าจะเป็นฟอสเฟตไม่ว่าจะเป็นโพแทสนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็น ผลึกเกลือมากขึ้นแล้วเวลามันสะสมมากขึ้นมันเกิดอะไรเพื่อนๆรู้ไหม เขาเรียกว่าสภาวะ ที่กดมันถึงจุด saturation เลย มันอิ่มตัว พอมันอิ่มตัวเสร็จปุ๊บ มันทำให้ประจุไอออนไม่เกิดความต่างศักย์ พอมันไม่ประจุมันไม่เกิดความต่างศักย์การเคลื่อนที่ของประจุมันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะมันจะไม่มีการดึงแล้วก็การผลักกัน เพราะประจุมันเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นประจุพวกนี้ก็จะอยู่กับที่ ถูกไหมครับ แต่เมื่อใดก็ตามแต่ถ้าประจุไอออนมันมีความต่างศักย์กันจำนวนประจุบวกมากกว่าประจุลบหรือจำนวนประจุลบมากกว่าประจุบวกมันก็จะมีการผลักกันดึงกัน พอมันเกิดกระบวนการนี้ขึ้น มันก็จะทำให้เกิดการโฟลว์ เกิดการเคลื่อนที่ของ สารอาหาร ในดินทั้งที่อยู่ในรูปของสารละลายและทั้งที่อยู่ในรูปของผลึกเกลือ ที่ตกค้างอยู่ในดิน ลองหันกลับมา ตั้งหน้าตั้งตา ที่จะฟื้นฟูดินแล้ว หันกลับมา พยายามทำ ตามแนวทางนี้ครับเพื่อนๆเพื่อเอาสิ่งดีๆที่มันตกค้าง กี่ไม่รู้กี่ปีดีดักที่เราทำแบบนี้ใส่ปุ๋ยแบบเดิมๆแบบที่เราใส่มาในอดีตว่า25 โล 30 โลตามอย่างในคลิปที่ผม ทำแรกๆว่าถ้าใส่ไปอย่างนี้มันก็กินไม่หมดหรอกในช่วงเวลาหนึ่งนะ สุดท้ายมันก็ต้องตกผลึกอย่างอยู่ดีแล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าเราคิดคู่กันเลยว่าในขณะที่ เรากำลังฟื้นฟูดินให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% เนี่ย เราทำยังไงเราถึงจะเอามันกลับไปมาใช้ประโยชน์ได้แล้วเราก็เอาของใหม่เติมเข้าไปแต่ปริมาณที่มันพอดีโดยที่ไม่เกินความจำเป็นมันก็ทำให้เราลดแล้วเห็นไหมเพื่อนๆเราก็จะเห็นว่าอ๋อวัฏจักรการทำเกษตรมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ ถ้าลดแล้ว แล้วเอาสิ่งเดิมมาใช้ควบคู่กัน มันก็ทำให้เราเจ็บตัวน้อยลงถูกไหมครับ แต่ผลดีมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องของการประหยัดอย่างนี้นะเพื่อนๆนะผลดีมันเป็นลูกโซ่นะครับ มันต่อเนื่องไปถึงเรื่องของ แมลงกับโรคด้วย ถ้าสมดุลธาตุมันเกิดเพื่อนๆถ้าสมดุลธาตุมันเกิด มันจะทำให้ต้นข้าวมันแข็งแรงเองโดยธรรมชาติ พอต้นข้าวมันแข็งแรงเองโดยธรรมชาติเนี่ยมันก็จะทำให้เราอ่ะไม่ต้องสิ้นเปลืองสารเคมีที่ใช้ในการฉีดพ่น หนอนเพลี้ยเชื้อราในนาข้าวนั่นเองครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็อย่างข้าวเนี่ยครับเพื่อนๆมันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับที่แบบ fever มากๆเลยคือใครก็95 95 95ดีรวงยาวใหญ่เม็ดเยอะ ดกดกกระแสไงกระแสเขามีการปลุกกระแส ทำให้แบบ การตลาดดีอะนะ แต่ยอมรับนะยุคนี้มันเป็นยุคโซเชียลอะเนาะ พอทำไปเป็นไงเพื่อนๆโอ้โห ดูแต่ข้อดีไงแต่ไม่ศึกษาข้อเสียไง ไม่เป็นท่าแต่ละคนนะครับเคล็ดหลาบสาบสันขยาดเลย ทำไมเขามาอยู่กับผม ไม่เห็นงอแงอะไรครับเพื่อนๆไม่เห็นเจ็บป่วยได้อะไรครับ ทำไมเขาถึงโตได้ปกติครับเพื่อนๆทำไมใบเขาถึงเอี้ยมถึงสวยได้ปกติครับเพื่อนๆน่าคิดไหมครับ น่าคิด นี่แหละครับเพื่อนๆมันคือ keyword และมันคือกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะบอกให้เพื่อนๆรู้ว่าเฮ้ย ความลับอันล้ำค่านั่นน่ะ มันซ่อนอยู่ในดินเว้ย มันไม่ได้ซ่อนอยู่ในสารที่มึงไปซื้อมาใส่หรอก ฝากไว้ครับ